ถึงขณะนี้นะครับเราเครื่องขยายเสียงนั้นก็ได้เกิดการข้องทางนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของระบบไฟฟ้านะครับขณะนี้ทุกอย่างก็ เรียบร้อยแล้วก็มีความลงตัวนะครับบรรยากาศนะครับตามกำหนดการนั้นนะครับตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือตีห้าครึ่งบ้านเรานั้นจะเป็น ช่วงเวลาของการประกวดนะครับคณะกรรมการที่จะทำหน้าที่นะครับเป็นคณะกรรมการตัดสินในเรื่องของการประกวดบุหงาตลอดนะครับแล้วก็ปีนี้ก็มีการประกวดข้าวยำรสเด็ดนะครับเป็นข้าวยำ หัวข่านะครับข้าวยำบ้านๆนะครับบรรยากาศค่อนข้างที่จะ เป็นบ้านๆจริงๆนะครับวันนี้นะครับคณะกรรมการทั้งสองชุดนั้นก็พร้อมแล้วนะครับขณะนี้ในส่วนของบุหงาตลอดนั้นนะครับเราก็ได้ให้คณะกรรมการนั้นได้เจ้าหน้าที่นะครับได้จัด นำบุหงาตลอดทั้ง ห้าต้นนะครับซึ่งแต่ละต้นนั้นบ่งบอกถึงความเป็นตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านสื่อนะครับในความสัมพันธ์ของแต่ละหมู่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้คณะกรรมการทั้ง ห้าท่านนะครับก็ได้ทำหน้าที่นะครับในการที่จะเข้าไปชมและก็ให้คะแนนนะครับแล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆนะครับมีการทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ สื่อนะครับต่างๆนั้นก็กำลังที่จะนะครับ จะเห็นได้ว่าคณะกรรมการทั้งห้าท่านนะครับก็เกิดความหนักใจอย่างแน่นอนนะครับหลังจากที่เราเปิดโอกาสให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องแขกผู้มีเกียรติมีโอกาสได้มารับชมแล้วก็ได้ดูความสวยงามของ บุหงาตลอดนะครับในวันนี้ด้วยนะครับจะเห็นได้ว่าแต่ละปีนั้นนะครับเราก็มีการพัฒนาแล้วก็มีการปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งปีนี้จะเห็นว่าเริ่มตั้งแต่หมู่ที่หนึ่งนะครับบุหงาตลอดนะครับซึ่งลักษณะการวางไว้บนเวทีนั้นเราจะเรียงไว้ตามหมู่บ้านนะครับเริ่มจากทางด้านทิศใต้นะครับเป็นบุหงาตลอดที่เป็นตัวแทนของหมู่ที่หนึ่งนะครับลำดับต่อมาก็เป็นหมู่ที่สองนะครับต้นที่สามก็จะเป็นของหมู่ที่สามแล้วก็ต้นที่สี่ก็จะเป็นหมู่ที่สี่นะครับส่วนต้นที่ห้าก็จะเป็นของหมู่ที่เจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าความสวยงามนั้นจะมีความแตกต่างกันไปนะครับต้นไหนนะครับหมู่ไหนจะเป็นที่โดนใจของคณะกรรมการหรือไม่นะครับเรามีเกณฑ์ในการประกวดนะครับหลังจากที่บรรดาแม่บ้านของทุกหมู่นะครับมีโอกาสได้ทุ่มเทนะครับทั้งกำลังกายกำลังใจนะครับและก็ความสมัครสมานความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวในการที่จะทุ่มเทนะครับ สร้างสรรค์นะครับต้นไม้บุหงาตลอดต้นนี้ให้ เกิดขึ้นนะครับดังที่ปรากฏตามสายตาของบรรดาแขกผู้มีเกียรติในขณะนี้นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนักนะครับมันเป็นเรื่องที่ ยากพอสมควรนะครับต้องทุ่มเทกัน ทุกภาคส่วนนะครับทุกทุกๆส่วนไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกำลังใจนะครับและก็ความสามัคคีถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับในรายละเอียดของบุหงาตะลอดวันนี้นะครับเห็นว่าหนึ่งนั้นนะครับเราจะเน้นในเรื่องของความสวยงามนะครับเชื่อเหลือเกินว่าขณะนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องที่มีโอกาสได้มาชมบุหงาตะลอดใกล้ๆเวทีนะครับอาจจะมีคะแนนอยู่ในใจแล้วว่าห้าต้นนี้นะครับต้นไหนที่สวยที่สุดในความรู้สึกของท่านนะครับลำดับต่อมาก็คือสวยอย่างเดียวไม่พอเราจะต้องเน้นในเรื่องของความปราณีตนะครับดอกไม้แต่ละดอกนะครับการเรียงหลักปัก แต่ละก้านนะครับลงไปบนต้นนะครับต้นฟีแซต้นกล้วยนี่นะครับมีการจัดรูปแบบแล้วก็มีการวางรูปแบบนะครับให้สวยงามได้อย่างไรตรงนี้จำเป็นที่จะต้องอาศัยความปราณีตนะครับและก็ความตั้งใจทุกดอกที่ปักลงไปนั้นเชื่อเหลือเกินว่าปักด้วยใจนะครับปักด้วยใจถ้าใจไม่มาปักไม่ลงแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นความปราณีตย่อมเกิดขึ้นนะครับคณะกรรมการก็ต้องดูและประการต่อมาก็คือในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ นะครับสามารถจะนำวัสดุเหลือใช้นะครับเป็นวัสดุที่ นะครับเหลือจากการใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆแล้วนี่สามารถประดิษฐ์ประดอยนะครับเรามาคิดค้นสร้างสรรค์ขึ้นมาให้เป็นรูปไม่ว่าจะเป็นก้านของดอกไม้รูปดอกของไม้หรือไม่จะเป็นส่วนใบของดอกไม้หรือลำต้นของดอกไม้นี่สามารถที่จะคิดสร้างสรรค์และก็ประดิษฐ์ประดอยออกมาให้เป็นรูปแบบสื่อมาให้ได้นะครับแล้วก็ที่ประการที่สี่ก็คือในเรื่องของการนำวัสดุจากธรรมชาตินะครับเอามา ประดิษฐ์นะครับเอามาคิด ใส่ใจเข้าไปเพิ่มความสวยงามขึ้นมานะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือนะครับความสูงปีนี้นะครับเรากำหนดไม่ให้เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ทางผู้เข้าร่วมการประกวดซึ่งเป็นตัวแทนของทุกหมู่เหล่านั้นนะครับก็จะให้ความสำคัญและก็จะเน้นนะครับในส่วนของความสูงนะครับจะเห็นว่ากติกาทั้งหมดหกข้อนะครับบรรดาผู้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันบุหงาตะลอดจะให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับสักครู่หนึ่งหลังจากนี้เขาคงจะรู้ผลนะครับแต่ว่าผลการประกวดบุหงาตะลอดนั้นเราจะแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับหลังจากพิธีเปิดได้เสร็จสิ้นนะครับเราจะประกาศให้ทุกคนได้รับทราบว่านะครับ ผลการประกวดนะครับปีนี้หมู่ไหนจะเป็นผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศนะครับเราจะมี